สบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าน้าอาสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
สบายดีพี่น้อง
หลังจาก
ล้างเห็ดพี่น้อง
หลังจากมาแต่หาเห็ดพี่น้อง มาพ้อเฒ่าแม่กำลังล้างเห็ดอยู่ อันนี้เห็ดตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เฮาล้างไว้มันก็อยากดำเลย มันอยากซ้ำ เห็ดเฒ่าแม่มาแต่โคกพี่น้องเอ้ย ล้าง เป็นเห็ดใหญ่ เห็ดอันนี้ก็สิบ่หลายปานใด เห็ดพวกนี้ เฮาก็สิไว้แกงกิน เห็ดอันนี้นะมันสิออกรสชาติขมๆ พี่น้อง คนส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยกิน กินแต่เฒ่าแม่หั้นแหละ จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดกิน มันสิออกขมๆ หืนๆ เนาะ น้องเดือนสบายดีป้าลุงงามๆ ลูกหล่ะ
สบายดีป้าลุง ฝากยามน้องเดือนแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลังนะ
พี่น้องเอ้ย กับผู้แหละ ผู้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาเห็ดไปให้พ่อเฒ่าเลิศกับพ่อเฒ่าบอยบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย ก็ไปพบพ้อกันอยู่พู้นแหละเนาะพี่น้อง ปลายทางพู้นแหละ เราสิไปเฮือนไปก่อน น้องเดือนก็ไปนำนางเอกน้อย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าแบ้ ไป เข้าไป ยัง เกิบก็บ่ใส่นางงาม ฮ้องพ่อเฒ่าดู ว้าย บุญพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอะนะ ยัง ยัง เอาเห็ดไปให้พ่อเฒ่า พากันเฮ็ดกินแลงกับหยัง
บ่ทันได้เฮ็ดหยัง โอ้ เฮ็ดก่อความขอบใจ ขอบใจ
เอาเห็ดมาให้ เห็ดกับอันเฒ่าแม่ไปหาเห็ดโคกแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย ผสม บ่มีหยังกิน <laughs> พอดีเลยซะเลย
เห็ดหยังนี่คือ
ล้างแล้วมันซ้ำ กับอันเห็ดแต่มื้อเช้านี่แน่ อีแม่ไปหามื้อเช้านี่บ่ทันได้กิน ล้างเอาผสมกันมามันเลยซ้ำๆ
โอ้ ได้กระโปรงงามแท้
<laughs> แล้วก็ส่งบ้านโนนสูงแน่ ไปหากับป้ามวยก็บ่ได้ มาก็อันอีแม่แบ่งให้แน่ อีแม่ไปหาเห็ดโคกเด้
ได้อยู่เห็ดโคกน่ะ
ก็นี่แหละ เห็ดมื้อเช้านี่แหละ บ่หลายปานใดเห็ดก่อนะ มาฮอดบ้านสีเขียวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปู่ก็มา <laughs> กำลังสิกลับ
เดี๋ยวกำลังสิกลับ พักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดีมีแฮงเจ้า
นี่เห็ดเฮา ล้างเลยเรียบร้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้เที่ยงนี่นะ
เอื้อยมินนี่อาบน้ำแล้วเรียบร้อย น้องเดือนเพิ่นยังตึงยึงอยู่ นางอีหยังเผาพอ
ป๊าด ตัวน้องเดือนไปได้เห็ดละ ไปได้เห็ด กำลังสิว่าเห็ดละโงก กูคืออยากกินแกงเห็ดละโงกฮะ
ถ้าแม่ไปหาได้แต่ไข่มัน สิหาไข่ มันบ่อันนั้น มื้ออื่นเฮาสิขึ้นหาโคก คันมันสิได้
เอ้า มื้ออื่นบ่
โดย
เป็นหยังมันสิบ่ได้นะสู มันก็ได้โพดเนี่ย
ต้องได้บ่ <laughs> เห็ดกะล้างแต่อันเพลพู้น แล้วไปหาตื่มตอนแลงมันเลยอยากซัก ล้างไว้ ไปหาซอง ถ้าแม่ไปซองลบ เฮาไปลบหนึ่ง มาแบ่งให้อันผู้เฒ่าแบ้แน่
เป็นอะไรโบนะ
ไคแน่เลยเด้ เห็นหนังเพิ่นก็ถาม ผู้เฒ่าแบ้
เรียบร้อย
โดย
โอ้ย หนึ่งจ้ำแจ่วพี่น้อง
พอดีงาม
มันแซ่บนะอยู่ อันนี้ที่ว่าพออีเดือนไปเห็นไว้นะ โอ้ มันหากันใหญ่ส่ำนี่บ่
มันไปเห็นไว้แล้วเขาจนเอาเบิด
โอ้
เมื่อวานนี่ก็ญาติเก็บกับนางเยี่ยมมา
<laughs>
นางเยี่ยมก็มาหาว่าซั่นเมื่อวานนี้ พากันญาติกันเก็บ
พี่น้อง ตัวนี้ล้างเรียบร้อย เฮ้ย เห็ดก่อนี่นะ ปีนี้คือมาออกกระดอกกระเดียดบอก จะสมัยจักรอบเลย โหดเลย อ่ะ น้องเดือน
เดือนก็ยืนโชว์ลีลาอยู่
ก็จะเป็นจักรอบแล้วนี่นะ ออกปีนี้นะ ตั้งแต่ยามแล้งคุณนะ สำว่า แดดๆ ถ้าได้แห้งๆ นะ เขาพากันไปหา อุ้ย
เท่าไรแล้วเอาไปเนาะ
มีสิ่งที่มีชีวิตด้วย
<laughs> หนอน หนอนเห็ด
โทษทีนะ ฉันไม่ได้ฆ่าเธอ
<laughs> เขาว่าคันเห็ดมีหนอนแล้วกินได้ แกะเบิ่งทางในนะ ก็ตัวใดบ่มีหนอนแล้วมันเห็ดเบื่อเขาว่า
เอ้า เห็ดปวกอันนี้สะ
มีแล้วบ่เฒ่า
เอ้า เห็ดปวก อัน เห็ดปวกนะของมันกินได้เนาะ
มันก็มีหนอน อันแบบว่าเขาเบิ่งเห็ด เห็ดก่อนทางหั้นนะ บิเบิ่งคันตัวใดบ่มีหนอนแล้วกินบ่ได้
เออ เออ หมออ้อมมันเข้าหมอบ่อันนี้นะ แม่วี่นะ เขาอ้อมไว้นะ
ขยันไก่ลง
คือบ่อ้อมลงสุดๆ ก่อน เป็ดลงไปจากเป็ดเท่าใด ลงไปบ่หลายดอกมันตรง
เออ
แต่แม่เดือน ไปกินน้ำเอื้อยนะ
สิเขาไปล้างเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มึงดูเอื้อยกวักอันไปกินขนมมันยังบ่ได้มีความรู้สึกตื่นโต ไปนะแม่ เอาลูกบักอันนี้ค่ะ
ล้างเห็ดพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ล้างเห็ด
ว่าสินั่งทางใดวะ
ทุกอันหม้อเนาะ หม้อก็ไปทางนี้ ตั้ง
บ่เกลือสิกินข้าว
ใส่เยอะ มันก็กินโตเนาะ
พากันไปนั่งกิน
บ่ได้เชิงได้บ่ เอาบ่พังทางอะไร
อันมันว่าว่างอัน ว่างอีในขาว
ส่งมา มันเป็น
ช่วงหน้ามันขึ้นจักหน่อยนะ
ช่วงหน้าช่วง
มึงนั่นได้แต่เห็ดก่อบ่
เออ กูเห็ดไข่อยู่ พอดีกว่า
ไข่มึงด้วย เออ ยังดอกน้อยๆ อยู่
น่ะ
อ๋อ ตัวบานกับบานเนาะกันเนาะ
มาเฮ้ย เห็ดก่อขาวเนาะ
ว่าแล้วว่าให้มันล้างแกงมันแกง แกงแต่เห็ดซีเผ็ด
เออ
นัว
จังแซ่บเนาะ
โอ้ แกงเห็ดแกงหน่อไม้เผ็ดนัวแก่แซ่บ
อื่นแกงหน่อไม้บ่ว่า
แกงหน่อไม้ค่ะ มื้อเช้านั้นแผนการนั้น
หาเห็ด
มีแต่อยู่ป่า
เฮ้ย หาเห็ดมันสิแกงหน่อไม้เด้อเฮ้ย
ตอนเช้านั้นสิไปหาเห็ดก่อ มาแต่หาเห็ดก่อกินข้าวเช้าแล้วก็สิขึ้นหาเห็ดละโงกอยู่โคก มาแต่หาเห็ดละโงกอยู่โคก ให้ผัวไปตัดหญ้า ผัวมาแต่ตัดหญ้าไปหาเห็ด <laughs> พากันเว้ากันไว้กับป้ามวย
โอ้ย มวยเอ้ย กูสิได้เบิ่ง มึงสิได้ไปจักโล
แล้วก็ไปฮอดบ้านแล้วก็ โอ้ย เมื่อยเด้ <laughs> กันเห็นเห็ดสัญญาณไวไวไวแน่ มันเป็นเห็ดเมื่อยเด้
เปิดไว้ยังพัดลม
ไปหาก็อย่าหาไกลก็ได้เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นย้าน เห็ดหน้าครัว เห็ด เห็ดอีหลี อันนี้เห็ดอันผู้หลวงเอามาให้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเห็ดเฮา เห็ดพ่อน้องไข่ดาว แม่เตือนใส่สโลมนั่นแหละ เนี่ย บุกุนไม่เท่า ไหนเท่า
กินแล้วก็
เออ
กินแล้วก็ถูกเนาะ
เออ เป็นเฮ็ดเห็นไหม
แต่ก่อนเป็นเพื่อน
เออ
คิดต่อมาเห็ดปวก พอเรากินแต่ข้าวตะกี้มันก่อน กินเบิ่งท้อง ใส่กระโดนเลยนะ
แล้วบ่ถืกกับเห็ดเนาะ อย่าเตือนนะคะ เมื่อย สอบ ใส่สโลมอีก อันผู้เฒ่าเลิศแล้วก็ปัวอยากไปหาเห็ด เพิ่นนะกะ พ่อแม่แล้วว่า บ่ไปก็อย่าอ้าวเอ้ย เฮาสิหาให้เจ้ากิน ไปผัดงุ้มๆ ยิ้มๆ นำป่าผัดบ่เห็นหุ่ง ว่าเป็นตาอีตน ช่วงไปเยี่ยมตั๊กแตนนะกะ มาสู่จะตำโปงแลง นอนถ่าได้เปนะ พ่อเฒ่าเลิศ เพิ่นก็ปวดจะไปหาเห็ด
ตาบอดบ่
บ่บอดแล้วว่าเพิ่นบ่อยากเห็นหุ่งเลย
โอ้ย เกิดมาว่า
ตาย
ว่าบ่เห็นหุ่ง
ไปผัดหาผัดกบงุ้มๆ ยิ้มๆ หาเห็ด เพิ่นก็ปวดและเพิ่นก็บ่ได้เว้าดอก อีแม่ผู้เบิ่งหั้นแหละ งุ้มๆ ยิ้มๆ บัดกายเห็ด <laughs> เป็นตาอีตนเพิ่นว่า บ่ต้องไปดอกอาวเอ้ย สิหามาให้กินดอกอีแม่ว่า เอามาก็แบ่งให้แม่ใหญ่แน่ แบ่ง
กำลังเป็นติ่งเนาะ
โอ้ ได้หลายเลยเจ้ามึงอ่ะ
หลายเติบ
โอ้
หลายบ่อนแบ่ง
หลายหม่องแบ่ง
มื้ออื่นมันแห้งดอกใหญ่แล้วหาคุยเลย
เออ
แถวหัวนี่เลย
แถวหัวอันเนี้ย แถวอัน แถวหน้าผู้เฒ่าเทิงหั้นเด้ เฒ่าไปใส่หน้าอันยายเซินน่ะ
เจ็ด บ่ทันได้เข้าเลย ไปก่อนสู้
ไปโลดนะ หาเพิ่นนอน
ไปแบบสำบายเลยเนาะเฮ้ย มันควบง่ายเนาะ ทางนั้นทางนี้ แต่เก่ามันควบยาก
ป้ามวยน่ะ พาแต่อันน้องไข่ดาวเสียชีวิตมานี่นั่น ปุ๊บมานอนบ้าน ย่าน ย่านอันออกไปถาม ย่านออกไปให้เห็น
ไผย่านนะ
ป้ามวย
โอ้ ย่านบักขวัญน่ะหลายกว่า ย่านบักขวัญหั่น เปิดน้ำอยู่ไส
ตอนนั้นป้ามวยเป็นเพื่อนไปสาวพันธุ์แล้วก็พ่อใหญ่ไปนำเอา เขาอยู่บ่เฮ้ย ผัวบ่เฝ้าก็ย่าผัว ใหญ่ส่ำใดอันตาสิน ส่ำบักหลายอยู่ กลัวแล้วเนี่ย ไป เขาเฮียนนี่ว่าซั่น บ่มั่นใจผัว ส่ำบักหลาย เพิ่นยังย่านจะเอาบ่อยู่ ยังว่ากลัวบักหลาย เรื่องผัวกินแย่ง เฮากับผัว ผัวลูกมันนั่งยาม ลูกกับเมียก็พากันนอน ผัวก็ถือพร้ายามอยู่เนาะ ย่านมันโตนออกไป หนวดมันก่อนไคแน่ อีแม่ไปบอกว่า ก็คิดย่านที่จะนอนบ่หลับมันสั่น ย่านมันโตนออกไป ย่านมันไปหลิ้นไปหยังมันหลงเนาะ คิดย่านเด้อ พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี